ดูก่อนอานนท์ เราจะทำนายไว้ให้เห็นในอนาคตกาลนู้น จะมีโมฆะบุรุษผู้ปรารถนาลามกจะมาบวชในศาสนานี้ ปรารถนาลาภสักการะ เขาจะศึกษาเพียงเล็กน้อยก็จะอวดดีกันไป เขาจะบอกว่าตัวแรเห็นผีตัวรู้จักผีตัวเองพูดจากับผีได้ ดูก่อนอานนท์ผู้ใดพูดว่าตัวรู้จักผีตัวแลเห็นผีตัวได้ยินเสียงของผีพูดจากับผีได้ พึงเชื่อเถิดว่าเขาเป็นมิจฉาทิฏฐิภายนอกพุทธศาสนาไม่ใช่ศิษย์ของเราตถาคตจะได้ถือเอาเป็นครูบาเป็นอาจารย์ เขาเป็นคนเจ้าเล่ห์เจ้ากลเจ้าอุบายอุตริทั้งนั้น เราจะทำนายไว้ให้เห็นในอนาคตจะตการจะเกิดมีบุคคลอย่างนี้มาบวชในพุทธศาสนา เราเรียนกันเพียงเล็กน้อยก็จะอวดดีกันไปว่าตัวแรเห็นผีได้ยินเสียงผีพูดจากับผีได้ จากนั้นมรรคผลวิเศษจะไม่เกิดขึ้นแก่เขา เขาเป็นคนเจ้าเล่ห์กลเจ้าอุบายอุตริทั้งนั้นเมื่อเธอรู้แล้วจงสังวรระวังจงละเสีย อย่าให้มันมีไม่ใช่ศิษย์เราตถาคตเป็นมิจฉาทิฏฐิภายนอกศาสนา